สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ย่างถืกซอยบ่เนาะ ถูกซอยไหมเอ่ย วันนี้นะคะ เราก็จะเดิน เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เอากุ้งอบวุ้นเส้นมาส่งแม่กับป๋า ฮะ จักเขามาถูกบ่ดอกพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า ชมบรรยากาศจ้ะ ชมบรรยากาศ แถวนี้บ้านแถวนี้มันมีคลองเด้พี่น้อง มันมีคลองบัดนี้เขาเจ้าก็ อยู่ในเรือ ยามหน้าร้อน หน้าร้อนเขาก็จะล่องเรือกัน บ้านแถวนี้ ถึงบ้านแม่แล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง เคยมา เคยมาบ้านแม่แล้วเด้นี่ จุ๊บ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  ถ้า ถ้าพี่น้องผู้ที่ติดตามเนาะ ก่อนที่น้องก้อยสิลงไปเมืองไทยตอนนั้น ลงไปกับไปหาเป้นี่แหละ หลังบ้านเด้อนี่พี่น้องมีเรือ อืม หลังบ้านก็จะหน้าร้อนนะ ก็จะเป็นเรือ Merry Christmas นะคะ พูดนะ มีหมากแดงๆพร้อมเลยนี่ โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮง อืม เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บอกเด้อ เจออาหารลาวนะ อาหารว่างจ้า อืม อาหารว่างของฝรั่ง อันนี้อาหารว่างของคุณแม่บักม่วงดอง อาหารว่างเพิ่น แนวล้างถ้วยล้างบวง วางได้จักรยานน้อย <laughs> โอเคนะจ๊ะ นี่ไง บ้านแม่ก็จะประมาณนี้ มีพลังงานแสงอาทิตย์ เคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้ว บายบายจ้า อืม บายบายจ้า กงไม้ก็บ่มีดอกนี่ ต้นมะเดื่อนะนี่นะ มะเดื่ออันนี้นะ กินได้แล้วนี่พี่น้อง อืม ที่บ้านแม่ อืม มะเดื่อ อืม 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 กินได้ อร่อย อืม <laughs> มันดิบ ลูกเมื่อกี้น่าสุก มันเดือด อืม บ๊ายบายจ้า